สวัสดีค่ะ Maki มาแล้ว คุณพี่สิริพรมาฝากรถขายนะคะฮีโน่รุ่นเดิมๆค่ะ รุ่นมรดกเลยค่ะ ยังใช้ได้มีทะเบียนนะคะ ความยาวของมันเท่ากับรถ10ล้อนะ แต่รถคันนี้เป็นรถ6ล้อค่ะ รถฮีโน่นะคะ เท่ๆ ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ มันเปิดข้างไม่ได้นะคะ มันเป็นรุ่นเก่าเปิดได้แต่ด้านหลังอย่างเดียวนะ ใครชอบใครสนใจ สอบถามมาได้ มีทะเบียนค่ะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ เท่ๆเลยฮีโน่รุ่นเดิมๆ พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบเปลี่ยนอะไรเขาไงเขาขอแบบเดิมๆทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ค่ะ
เลยร้านอาหารไอ้นี่ไป
เลยร้านค้าขาย
เออ
เข้าไปแล้วมันมีทางไปตรงไหนใช่ไหม
เลยร้านค้าขายไป